สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ คลิปนี้พาไปดู CX-5 กันดีกว่า ตอนนี้ก็ยังมีลูกค้านะครับที่สนใจหามือ 2 มาใช้อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็คุยไปพร้อมๆกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ CX-5 Diesel คันนี้ลูกค้าเนี่ยเพิ่งไปดูมานะเราก็ยังไม่ได้ซื้อขายกันนะครับ ปรากฏว่าขอให้ผู้ขายเนี่ยเขานำรถมาให้ตรวจเช็คนะครับนะวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสขออนุญาตถ่ายคลิปไปเลยทีเดียวนี้เราปิดทะเบียนเรียบร้อย เนื่องจากเจ้าของเนี่ยต้องบอกว่า คันนี้เขาเป็นเต็นท์นะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยนะครับก็มี CX-5 อยู่แล้ว 1 คัน แล้วกำลังจะหามาใช้อีก 1 คัน แล้วก็ไปเจอเจ้าคันนี้รู้สึกว่าถูกใจนะครับ ก็เลยเอามาให้เราเนี่ยตรวจเช็ค เดี๋ยวผมพาไปดูกันนิดนึง คันนี้เนี่ยเป็นตัว minor change นะ ถ้าดูจากหน้ารถเนี่ยนะครับนี่เป็นกระจังหน้าแบบนี้ก็คือเป็นซี่แนวนอนนะ ก็จะเป็นในโฉมประมาณปี 2016-17 ประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้ว ที่สำคัญมองแบบนี้จะเห็นอินเตอร์นี่ดีเซลแน่นอนนะครับ ตอนนี้เรายกขึ้นไปทั้งหมดแล้วลอยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนิดนึงว่าคันนี้เป็นยังไงแล้วคุยไปพร้อมๆกันคร่าวๆคันนี้อ่ะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงเร่งไฟหน่อย คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า โชคดีลูกค้าเข้าไปดูมาเนี่ยประวัติเนี่ยลงมาแล้วว่าเครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วไม่นาน เลขไมล์ปัจจุบันรถคันนี้ประมาณ 120,000 กิโลเมตร อย่างที่บอกนะครับ รถน้ำดันเป็นอาการประจำรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นข้อเสียข้อด้อย ที่เราจะต้องระวังใครที่ซื้อมือสองซื้อมาไม่ตรวจเช็คให้ดี ก็ต้องเผื่องบในการทำนะครับ ซึ่งการซ่อมน้ำดันเนี่ยก็มีหลายราคาแล้วกัน แล้วก็มีดราม่ากันเยอะแยะไปหมดนะครับ โดยเฉพาะคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าทำไม่กี่หมื่นก็ได้ ถ้ามันไม่มีปัญหามันไม่เป็นไร แต่อย่างที่ร้านเราจะแนะนำแยกชิ้นส่วนเช็คทั้งหมด แต่เคสนี้เราดูแล้วในประวัติต่างๆ สอดคล้องกันนะครับ คือเครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนมาประมาณแค่หมื่นกิโลเท่านั้น แล้วก็เจ้าของรถเขาก็ขายรถทิ้งเลย ด้วยความที่รถคันนี้เป็นทะเบียนที่อยู่ ในแถบรถที่มีน้ำกร่อยนะครับ เรามาดูตัวถังกันนิดนึง สังเกตเนี่ยก็จะมีเป็นแบบเหมือนคราบสนิมบางๆนะ แต่ถามว่าอันนี้ถือว่าน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นถึงขั้นเป็นปัญหา เพราะว่าหัวน็อตตะเข็บต่างๆเนี่ยก็คือว่ายังอยู่ในสภาพที่ถอดประกอบได้ตามปกติ บางคันเนี่ยยกขึ้นมาแบบนี้ตกใจกันเลย คือต้องบอกว่าสนิมเยอะเลยเห็นไหมอย่างเนี้ยที่ตูดโช้ค จะเห็นเลยนะครับ ก็จะมีบางๆนะสำหรับแบบนี้ผมถือว่าเล่นได้ นะครับ แล้วก็ ตัวถังเมื่อสักครู่เนี่ยตรวจกันภายนอกไปแล้วเนี่ยถือว่าสีเสืออะไรนี่เดิมหลายจุดนะครับ แล้วก็ตัวถังสวยเลยล่ะ อาจจะมีเก็บรอบนอกเขาเรียกว่าเฉียวแล้วกัน ไม่เรียกว่าชนเฉียวเฉียวมามีทำสีอันนี้มีมาบ้างนะครับ ทีนี้มาดูจากข้างล่างเนี่ยเขาทำเครื่องมาแน่นอนแล้ว แล้วก็น้ำมันแห้ง เพราะนั้นเนี่ยงานเครื่องคือจบไม่ต้องมายุ่งแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนทำเครื่องเนี่ยได้เปลี่ยนซีลฝั่งเกียร์มาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ นะครับ อันนี้ก็ยังรับได้ เพราะว่าตอนทำเครื่องเนี่ยถ้าโอเคมาเนี่ยไอซีลฝั่งข้อเหวี่ยงหลังหรือคอหลังเนี่ยทำมาจบแน่นอนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ซีลฝั่งเกียร์เราไม่รู้ แล้วก็อ่างเกียร์กาวเดิม ถามว่าวันนี้รถแสนกว่าโลยังไม่ได้ลองขับนะถ้าไปลองขับเกียร์ไม่กระตุกไม่มีอาการอะไรผิดปกติก็ถือว่าสอบผ่านนะครับนะฮะก็ต้องมา maintenance กันในส่วนของระบบเกียร์อย่างแท่นเครื่องมองด้วยตาเปล่าตรงนี้จะเห็นเลย นะครับแสงอาจจะไม่พอเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้นิดนึง เนื้อยางต่างๆเนี่ยมันเริ่มแตกลายงาซึ่งก็ตามอายุ น่าจะเป็นแท่นเดิมติดรถนะครับอย่างลูก transfer พวกนี้ นี่ transfer นี่ก็ไม่มีน้ำมันซึมนะแห้งสนิทเลยนะแต่เดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องนะครับว่ามีอะไรห่อหรือเปล่าส่วนอ่างตรงนี้มีน็อตถ่ายเนี่ยมีน้ำมันเยิ้มๆนิดนึง นะครับก็ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเกลียวไม่ดีหรือว่าเขาเปลี่ยนประเก็นมาไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมาเช็คกันซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มันแก้ไขได้นะครับแล้วก็จากในประวัติที่ดูมาเนี่ยคันนี้มีเคมในส่วนของไม่รู้ด้านบนจะเห็นป่ะนะ เงินตรงนั้น ข้างบนนู้นเลยเดี๋ยวผมเปิดเลเซอร์ขึ้นไป ตรงนี้ มันนะยากนิดนึงนะ EGR cooler เขามีเคมมาแล้วนะครับแล้วก็ในประวัติมีเคมตัว O2 sensor อยู่ด้านบนตรงนี้ต้องถ่ายจากด้านหลัง นะครับไม่รู้กล้องจะเห็นไหม สีเขียวเห็นไหมข้างบนนู้น อันนี้เป็น O2 sensor เปลี่ยนมาซึ่งดีนะเพราะผมบอกเลย O2 sensor ตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนเองเนี่ยเป็นหมื่นนะครับไม่ได้ถูกนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าจบนะครับแล้วก็ช่วงล่างบูชปีกนกต่างๆ นะครับนะบูชปีกนกต่างๆ ในส่วนของบูชปีกนกนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าตามสภาพเนี่ยเป็นของเดิมติดรถนะจะเริ่มแบบเขาเรียกว่าแตกแล้วฉีกก็ตามอายุผมถือว่าคันนี้เป็นรถที่เดิมนะครับ นะอาจจะมีกังวลนิดหน่อยในเรื่องของสนิมจากการใช้งานที่อาจจะเจอน้ำกร่อยมาบ้างแต่ว่าสภาพโดยรวมเนี่ยเจ้าของเขาก็มีการพ่นกันสนิมและดูแลผมเชื่อว่าดูแลดีต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเนี่ยตามพวกใต้ท้องรถต่างๆเห็นไหมหมดเลยอ่ะเอาเป็นว่าในส่วนของเครื่องยนต์คือโชคดีแล้วว่าเคลมมาเรียบร้อยก็ตัดปัญหาในเรื่องของน้ำดันไปแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยทีมงานเนี่ยบีบท่อน้ำนะครับนิ่มมากส่วนงานนึงเกือบลืมนี่ เขาก็มีติดมานะในส่วนของตัววัดอุณหภูมิน้ำตรงนี้มันจะเป็นข้อต่อของตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า ตัวน้ำที่จะมาระบายตัว oil ของส่วนของเกียร์เห็นนะตัวนี้ที่คนชอบกังวลว่ารั่วกันซึ่งเขาใส่เซ็นเซอร์ฝังเข้าไปก็คือเหมือนวัดอุณหภูมิน้ำแหละก็มีการทำการบ้านมาแล้วแหละว่าตัวนี้มักจะเจอปัญหาน้ำดันแล้วก็ต้องมอนิเตอร์ในเรื่องของอุณหภูมินะครับซึ่งก็โอเคนะครับมีตรงนี้ก็ดีท่ออินเตอร์บางคันตรงนี้จะมีน้ำมันฉ่ำๆออกมาอันนี้แห้งสนิทนะไม่รู้ว่าล้างมาหรือเปล่าแต่ดูแล้วไม่น่าจะล้างน่าจะเดิมก็ดีครับแต่ถามว่าบางคนเจอน้ำมันออกตามข้อต่อเนี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของไอระเหยนะครับส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเนี้ยเดี๋ยวให้ช่างเขาเช็คเรื่องของมอเตอร์พัดลมไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วแค่เอื้อมไปก็ถึงละ พัดลม ถือว่าได้นะอันนี้ถึงไหมเนี่ยมือจะเข้าได้ไหมเนี่ย อ่ะพัดลมโดยรวมเนี่ยถือว่าผ่านนะแต่เดี๋ยวเราไปลองขับดูว่ามีปัญหาหรือเปล่านี่ผมโยกดูก็ถือว่าค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ตามมาเลย นะครับในส่วนของลูก transfer ด้านหลัง ก็ดูแล้วแห้งดีแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่เคยถ่ายน้ำมันทั้งคู่อันนี้ก็แนะนำนะครับแล้วก็ยางหิ้วเนี่ยก็จะมี3จุดนะมีปีกซ้ายกับปีกขวาอย่างนี้เห็นไหมพวกนี้นี่ตามอายุการใช้งานเมื่อกี้ช่างเขาดูแล้วล่ะเขาบอกว่ามันเริ่มแล้วนี่เห็นไหมด้านบน นะครับก็ทั่วไปครับสำหรับแสนกิโลไม่แปลกที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ซึ่งก็แนะนำสำหรับลูกค้า ที่ต้องการจะดูแลให้จบก็แท่นเครื่องเปลี่ยนพร้อมกันเปลี่ยนบูชหิ้วเฟืองท้ายก็จบแล้วแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะอย่างเจ้าของเนี่ยที่เขาจะซื้อเนี่ยลูกค้าเขาก็ใช้ดีเซลอยู่แล้วแล้วก็เป็นตัวขับ4เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัว KE ตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวเบรกมือธรรมดาซึ่งตัวนี้มาเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้า นะเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกันเดี๋ยวต้อง test ว่าเบรกปกติหรือเปล่าเพราะว่า บางทีไป service มา auto brake อะไรพวกนี้เวลาปลดมันปลดไม่พร้อมกันนะครับเพราะว่าการ service ก่อนหน้านี้อาจจะดันผ้าเบรก ผิดไม่ได้เข้าตัว service mode พูดกันอย่างนี้นะครับส่วนโดยรวม ผมดูแล้วเนี่ยคันนี้ตัวถังอะไรตะเข็บต่างๆสวยนะ ถือว่าสวยเลยแล้วก็ มีแค่ว่าอ่ะมีสนิมนิดนึงนะครับส่วนราคาไม่คุยนะราคาให้เขาไปคุยกันเองนะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ยก็มีสนิมบ้างเล็กน้อยแต่ก็รับได้แล้วก็เนี่ยอย่างผมดูเนี่ยข้อต่อข้างใน เห็นนะ ตรงนี้นะ จุดยึดอะไรพวกนี้มันมีผุไหมไม่มีอันนี้สำคัญนะครับมีแบบตัดต่อตรงไหนมาหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นจุดรับแรงนะซึ่งบูทอาร์มสองข้างอันนี้ดูให้แล้วจบ วันนี้ถือว่าดูละเอียดเลยนะครับปกติไม่ได้ถ่ายกันขนาดนี้นะแต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขา เชื่อใจอ่ะให้เราดูแลให้เราก็จัดไปเพราะว่าในอนาคตก็คงมา service กับเรานะครับแล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียเราจะเห็นว่าเนี่ยเขามีพ่นเก็บสีดำมาเป็นละอองก็อาจจะเก็บงานทั่วไปภายนอกโดยรวมทั้งหมดดูแล้ว เครื่องยนต์ ปัญหาหลักๆน้ำดันตัดออกไปแล้วเปลาะหนึ่ง นะครับเดี๋ยวไปลองขับดูเทอร์โบเป็นอะไรไหมค่า PM ขึ้นดีไหมนะครับแล้วก็เกียร์นะครับมีกระตุกกระชากอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาติดเครื่องแล้วเดี๋ยวเราเช็คเสียงหอนไปพร้อมๆกันแล้วกันเนอะส่วนคันนี้มีอีกนิดนึงยางไม่ค่อยดี ยางมีดอกแต่ว่าปีน่าจะ นานแล้วนะครับอ๋อช่างหมูโอ้ยลืมไปเลยเนี่ยช่างหมูบอกรอนานแล้วรอนานแล้วอ่ะ งั้นระหว่างนี้ช่างหมูติดเครื่องเลยก็ได้ครับ โอเคนะเราค้ำไปหมดแล้วนะครับ นะเวลาทำงาน เอาสัก40ก่อนเนอะ40นะครับ เดี๋ยวมาลองฟัง ช่างกี้มาฟังให้หน่อย40ก่อน ให้หมอกี้เขาดูหน่อย การฟังเสียงแบบนี้นี่ฝึกมาประมาณ10 กว่าปี นะครับ <laughs> ต้องใช้วิทยายุทธนิดนึง มีไหม ดูแล้ว ให้หมอฟังหน่อย
ไม่
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไปข้างหลังต่อเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง เข้าข้างล่างนี้เลย เฟืองท้ายหอนไหมลูกปืนหลังดังไหม นี่ให้ช่างกี้เขาส่องให้ แต่เท่าที่ยืนนี่เงียบนะ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะขอเพิ่มหน่อยตอนนี้เท่าไหร่60เดี๋ยวช่างหมูเพิ่มนิดนึง นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแต่ confirm อีกทีนึง นะครับ อย่างในขั้นตอนนี้ ลูกปืนล้อเนี่ยไม่ได้ซีเรียสผมบอกเลยลูกปืนล้อพวกนี้ราคาก็ไม่กี่พันตัวที่ซีเรียสคือชุดนี้ครับ ถ้าเฟืองท้ายดังเฟืองท้ายหอน coupling ดังพวกนี้หลายหมื่นค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นนะครับแพงนะครับนะอย่างข้างหลังเนี่ยเบิกศูนย์เนี่ยไม่ได้อัปเดตราคาน่าจะประมาณ100,000นะครับนะ โอเคนะไม่น่ามีอะไร
ไม่มีครับ
ไม่มีครับพอ นะครับเรียบร้อยเพราะนั้นเนี่ยอย่างลูก transfer ลูกหน้าก็เหมือนกันลูกเนี้ย นะถ้าเวลามันเสียเนี่ย ค่าใช้จ่ายนี่ก็หลายหมื่นเหมือนกันอันนี้เช็คแล้วพวกยางเพลาขับก็เริ่มมีเขาเรียกว่าแตกๆล้าวๆตามอายุการใช้งานพวกนี้ทั่วไปครับรับได้นะครับรับได้เข้าใจได้ โอเคนะครับในส่วนของการตรวจเช็คประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยว ไปดูกันในส่วนของตัวถังแล้วกันนะครับว่าตรวจเช็คยังไงกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึงดีกว่านะครับก่อนจะไปดูตัวถังนะนี่ ติดเครื่องมานี่ไม่มีควันเลย นะ อันนี้คือเนียนนะครับไอ้น้ำมันกระเซ็นนี่เรื่องปกติแต่เนี่ยไม่มีควันอย่างเงี้ยถือว่าผ่านนะเครื่องเขาใหม่ๆจริงนะใส่ได้เลยแล้วก็ท่อน้ำเนี่ยบีบได้ นะครับไม่ได้มีแรงดันนะแต่ยังไงก็ต้องไปวิ่งนะครับแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยขอถ่ายไว้ก่อนอยู่ประมาณไหน อยู่ประมาณคอกระป๋องตรงนี้ นี่ตรงคอตรงนี้พอดีเลย นะเดี๋ยวไปลองวิ่งดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวถังแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเหมือนเดิมนะเราก็ผมแนะนำทุกคนแหละถ้าเกิด อยากจะซื้อรถผมว่าไปซื้อมาเหอะไอ้เครื่องเนี้ยตัวหนึ่งหลักพันซื้อมาสักตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อรถคันหนึ่งใช้ครั้งเดียวยังคุ้มเลยเนี่ยเราเปิด reset เลยนะเดี๋ยวไปวัดกันว่าสีเป็นไงบ้างดูนะครับ นี่82ไมครอนสีเดิม ฝากระโปรงเท่าไหร่86ไมครอนสีเดิม นี่เดิมแล้วนะซ้ายขวานะ เอาประตูบ้างประตู88เดิมเนี่ยประตูซ้ายเดิม เนี่ย เดิม79นี่ทั้งแถบแล้วนะ ดูตอนท้ายหน่อยสิ90ฝาถังน้ำมัน70โอ้เดิมสนิทเลยเดิมเดิมทั้งแถบเนี่ยเดิมหมดเลยไปดูหลังคา หลังคาได้เท่าไหร่72เห็นนะเดิมเนี่ยตอนนี้แถบซ้ายหลังคาเดิมหมดเลยนะครับนะมาดูฝาหลัง ฝาหลังก็เดิมแต่มีชิ้นเนี้ยผมว่าทำสีมาแล้วตรงนี้ถ่ายเดี๋ยวจะเห็นทะเบียนนี่สังเกตตรงนี้ไม่รู้ในกล้องจะมองออกเปล่าดูนะ เนี่ยรูมันห่างเดี๋ยวดูนะมาอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมฝั่งนี้ชิดกว่าเห็นนะ ชิดกว่านะครับอาจจะกันชนหลังเนี่ยน่าจะมีทำสีมาแหละแล้วก็ถือว่าปกตินะอันนี้ถือว่าธรรมชาติเนี่ย ไหนมาเนี่ย80กว่าไมครอนเองนะครับมาดูฝั่งขวามั่ง83ก็เดิมอีกอะ92ก็บางอยู่อีกอะ81ก็เดิมอีกอะ แก้มหน้า81เนี่ยเขาไม่เคลมด้วยเพราะอะไร เขากลัวไงแต่จริงๆถ้าถามผมนะแผลเนี้ยเป็นเส้นเนี้ยไม่ทำก็ขัดออก ขัดบางไปเยอะเลยนะถ้าจะขัดอะ ถ้าเป็นรถผมนะผมจะลองขัดดูก่อนถ้าได้นะเก็บไว้อย่างงี้เนื้อหมูเนื้อเพราะมันเดิมนะครับเอาวัดเสาให้นิดนึง97เดิมครับสุ่มหลังคาอีกทีนึง68ครับขออีกทีนึง นะ88จบละ เนี่ยตัวถังคร่าวๆดูแบบนี้ เพราะว่ายังไงสีพ่นด้วยฝีมือคนนะครับยังไงก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าบางเหมือนออกมาจากโรงงานได้หรอกแล้วก็ อย่าเชื่อแค่อย่างนั้นเรามองข้างๆแบบนี้เรามองริ้วเห็นนะเงาสะท้อนด้านข้างรถต่างๆเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันทั้งหมด นะครับนะ กันชนหน้าเนี่ยอาจจะมีเก็บมาบ้างก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่เหมือนจะเดิมนะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ นี่สติ๊กเกอร์นี่อยู่ครบ ตัว rivet พวกนี้บางคนมันทำได้นะแต่ rivet นี่เดิม นะครับแล้วก็ส่องไปแล้วในคานลึกๆเลยพวกนี้ ก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะครับตะขงตะเข็บเดิมหมด นะครับก็ในส่วนของตัวถังดูประมาณนี้ซึ่งผมว่าคันนี้ รอดละในเรื่องของตัวถัง นะครับจบละนะครับก็เดี๋ยวเหลือไปขับทดสอบนะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยลูกค้าเนี่ยอาจจะต้อง มีประสบการณ์นิดนึงในการจะดูแต่ว่าที่เราถ่ายกันมาทั้งหมดเมื่อสักครู่เนี่ย ในกรณีที่เราไม่สามารถยกขึ้นลิฟต์ได้ก็ซื้อเครื่องตัววัดสีแบบที่ผมบอกซึ่งผมไม่ได้มีขายนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเป็นของ SC Coating นะซึ่งมีสปอนเซอร์เขาให้เข้ามาไม่ได้ได้ตังอะไรนะก็เอามาใช้เนี่ยแหละเขาเห็นว่าเราชอบถ่ายคลิปก็เลยเอามาทำให้ดูซึ่งมันมีหลายยี่ห้อถูกใจไหนก็ไปซื้อแล้วกันวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับของแต่ละชิ้นเนี่ยมันใกล้เคียงกันมันต่างกันไม่เยอะแล้วสีเดิมเนี่ยมันจะบางนะครับอย่างรถที่ร้านเนี่ยทำสีมาเนี่ยวัดแล้วเนี่ยขึ้นระดับเท่าไหร่180 170 200 ไมครอนซึ่งอันนั้นชัดเจนว่าทำสีมานะครับที่เหลือเนี่ยก็ไปเก็บดูงานภายในนะครับอย่างอันเนี้ยอย่างช่วงนี้เราต้องพูดว่ามีข่าวน้ำท่วม เราก็เห็นใจแหละรถน้ำท่วมในส่วนหนึ่งแต่คนซื้อเนี่ยก็ต้องซื้อในราคารถน้ำท่วม ถ้าเกิดว่าไปได้รถที่น้ำท่วมมาแล้วเจอในราคาปกติอันนี้มันก็ไม่แฟร์ผมแถมให้อีกนิดนึง เวลาดู ง่ายๆคุณเปิดมางี้นะ แล้วคุณก็ส่องเข้าไปใต้ท้องอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีสนิม นะครับบางคันเนี่ยสนิมกังเลยแล้วเนี่ยแล้วตามข้อต่อพวกนี้ซึ่งเรามีคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ผมเช็คให้ลูกค้าไปคร่าวๆแล้วว่าเฮ้ย มันโอเคนะเห็นนะอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างเห็นนะ ที่เขาใช้งานน่ะแต่เขาก็พยายามที่จะเก็บมันให้ดีรักษามันให้ดีนะเจ้าของเขาก็รู้ว่าเจอน้ำกร่อยแล้วต้องดูแลยังไงนะครับคันนี้เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าก็ตามนี้ในส่วนของ อย่างอื่นต้องไปลองขับดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนแล้วกันฝากไว้ถ่ายกันยาวๆให้ดูนะครับว่าจะซื้อมือสองดูยังไงแล้วก็ฝากไว้เลยอีกหนึ่งเรื่อง ต้องบอกแบบนี้อ่ะปิดแสงหน่อยโอ้โหแสบตา นะต้องบอกว่าซ่อมน้ำดันเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงอันนี้ผมต้องพูดเพราะว่าดราม่าหลังๆเนี่ยไม่เข้าใจกันราคา 30,000น่ะมันก็มีต่ำกว่า 30,000 ก็มีทำแต่ผมไม่ทำผมไม่แนะนำลูกค้าเพราะอะไรทำไปแล้วเวลาเครื่องเนี่ยมันไม่จบมันทำแค่ฝาสูบเวลาอย่างอื่นมีปัญหาชาร์ปละลายขึ้นมาเนี่ยลูกค้าเสียเปรียบแล้วไม่คุ้ม step ของเราคือแนะนำทำหรือเช็คทั้งตัวแล้วทำให้เครื่องสมบูรณ์สมบูรณ์นี่เลเวลไหน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนมันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายซึ่งตรงนี้ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกก่อนได้นะครับบางครั้งเนี่ย ในข่าวทุกวันนี้ในออนไลน์พวกนี้บางทีเนี่ยบางคนไม่เข้าใจมาเช็คกับผมแล้วบอกว่าเฮ้ยโดนอู่หลอกอีกแล้วเสนอมาเป็นแสนเสนอเป็นแสนเพราะอะไรทำเยอะแค่ไหนไปดูรายละเอียดคลิปเราก็มีอยู่แล้วนะครับเราไม่เคยมาหลอกลูกค้าเราก็คุยกันตามตรงแล้วก็แจ้งรายละเอียดทั้งหมดแต่บางคนเนี่ยไปเจอราคาถูกหน่อยกลายเป็นมองผมไม่ดีไปเลยเฮ้ยมันต้องมองอีกด้านหนึ่งนะงานที่เขาทำ30,000น่ะเขาทำแบบผมหรือเปล่ามันคนละ step กันเลยนะเหมือนไปหาหมอฟันแล้วก็คุณอยากอุดเลย ซึ่งฟันก็ผุ ไม่ได้ขูดไม่ได้แก้อะไรอุดไปเฉยๆอย่างนั้นสุดท้ายลามจนกินราก แต่เวลาหมอเขารักษาเนี่ยเขาขุดจนเจอว่าตรงนี้อุดคุ้มไม่คุ้มคุณต้องทำรากฟันไหมคุณต้องทำครอบฟันไหมคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายใครก็อยากได้ถูกนะครับและงานเครื่องผมบอกเลยทำตัวเลขสูงๆไม่ได้กำไรเยอะความรับผิดชอบตามมาเยอะต่างหากนะครับแล้วเราทำเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วว่าเวลามีปัญหาเนี่ยเรารับผิดชอบเราดูแลให้ทั้งหมดซึ่งตรงเนี้ยไม่ทำไม่ได้ว่าอะไรกันเลยแต่อยากให้เข้าใจนะครับว่าราคามันต่างกันยังไงไม่ใช่เอาแต่ดูราคามาเปรียบเทียบกัน สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นตัวบอกคุณภาพนะครับเหมือนวันนี้คุณซื้อรถ นะครับทำไมลูกค้าเขายังเลือกใช้รุ่นนี้อยู่เพราะเขารู้ว่าสมรรถนะที่ได้กับเงินที่จะต้องเสียไปมันคุ้มหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับซื้อถูกกว่านี้แล้วมันได้แบบนี้ไหมล่ะบางคันซื้อแพงกว่านี้ยังขับแบบนี้ไม่ได้เลยหรือตัวเทียบในตลาดที่จะหามาชดเชยแบบที่อยากได้บางทีมันก็ไม่มีนะครับก็แล้วแต่จะชอบแล้วกันแต่เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูวิเคราะห์ให้ดีไม่ใช่ฟังแล้วก็สนุกกันไปเรื่อยๆบางทีการอยู่ในสังคมนะคนเราต้องให้เกียรติกันนะครับนะผมเปิดร้านเนี่ย ผมทำอะไรผมบอกลูกค้าหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะมานั่งหลอกลูกค้าวันหลังผมจะเอาแบบใจดีไหม คือทุกอย่างอ๋อง่ายทำถูกแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ซ่อมรื้อซ่อมรื้อก็คือ ไม่แก้ให้ลูกค้าจนจบลูกค้าก็เหนื่อยไปเองอะครับนะฮะไม่เป็นไรคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ